ทีนี้เรามาทำการ บอกขนาดลงในแบบนะครับ ใบงานที่ 5.6 รูปชิ้นงานชิ้นนี้ครับ เราได้เป็นโมเดล 3 มิติแล้ว ทีนี้ ถ้าเราจะเอาไปบอกขนาดนะครับ ท่านจะต้องทำการ เซฟชิ้นงานไว้ก่อนนะครับ ก็ถึงจะเอาไปบอกขนาดได้นะครับ อันนี้ผมเซฟไว้เรียบร้อยนะครับ นี้ การบอกขนาดลงในแบบเราก็ผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ New แล้วก็มาที่ Drawing นะครับ ปกติถ้า New แล้วก็มาที่ Drawing นี้แล้วกดโอเคเลย แล้วกดเลือกกระดาษได้เลยนะครับ Only Show Standard Format นะครับก็คลิกตัวนี้ขึ้นมานะครับ ใช้ให้นิยมใช้ของ ISO นะครับ A3 ตัวนี้แล้วกดโอเคไป แต่ของผม ผมไม่ใช้ตัวนี้นะครับ ผมไปที่ New ผมมาที่ Advanced ผมได้สร้างกระดาษ A3 มาเรียบร้อยแล้วนะครับของผมมีการคลิปการสร้างกระดาษ A3 ตารางแบบงาน A3 ไว้นะครับ อยู่ในช่องผมใน YouTube ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับทำตามได้ ผมไปคลิกที่กระดาษ A3 ของผมนะครับ ผมสร้างไว้แล้วนะครับ กดโอเค อันนี้คือผมเซตค่าไว้หมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเซตตั้งค่าอะไรเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานก็คือเอาชิ้นงานมาบอกลงก็ ลงแบบแล้วบอกขนาดได้เลย นะครับวิธีเอาชิ้นงานมา ดึงชิ้นงานมาก็ไปที่ View Palette ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่จุด3จุดตรงนี้ เปล่าค้นหาชิ้นงานของเรา ท่านเซฟไว้ที่ไหนนะครับของผมนี่ครับใบงานที่ 5.6 คลิกเข้าไปแล้วกด Open รอสักพักมันจะขึ้น ภาพ Front Top Right ภาพ ISO Dimetric อะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่เราเอาลงดึงมาลงใน Drawing ของเราในแบบงานของเราตารางแบบงานของเรา ภาพที่ผมจะดึงมาก็คือภาพด้านหน้าครับภาพนี้ ดึงมาก่อนด้านหน้า สไลด์มาเป็นด้านข้าง แล้วก็ด้านบน ภาพ ISO 1 รูปนะครับ จะดึงจะสไลด์อย่างนี้ก็ได้ หรือ จะดึงมาเลยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่สะดวก นะครับ ถ้ามันขาดเหลืออะไรก็ไปดึงมาได้ นะครับ ควรที่จะดึงให้มันอยู่ใน ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะแนวตั้งฉากแนวของเขาเนี่ยก็คือให้อยู่ในแนวเดียวกัน นะครับ เนี่ยสังเกตได้จากการดึงขยับออกมา ตัวนี้จะเป็นตัวแม่นะครับ ฉายมาเป็นภาพด้านข้างแล้วก็ด้านบน นะครับ เวลามูฟไปมันจะไปพร้อมกัน นะครับ แต่ถ้าเราฉายมาวางมันจะไม่ตรงกัน อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะเห็นนักเรียนหลายคนทำ มาไม่ถูก นี้ เราก็ปรับ การแสดงผลสีนะครับ Display Stay ตรงนี้ Display เนี่ย ไอชิ้นงาน 3D ตรงนี้เราปรับให้เป็น ชิ้นงาน เป็นแบบ Shade with Edge นะครับ โชว์เป็น3มิติ มันมีเส้นตัวนี้ ผมต้องการซ่อนมันซะ ก็ hide ไปนะครับ hide อันนี้เส้นก็ hide ไป ซ่อนมันไป ทีนี้มันจะมี ซูมให้เราใช้อยู่นะครับ อันนี้ zoom area ผมต้องการซูมรูปนี้ขึ้นมา เสร็จแล้ว กด EC อีกครั้งหนึ่ง ผมต้องการปิดในจุดนี้ hide ไป อันนี้ก็ hide ไป ซ่อนไว้ก่อนนะครับ ก็คือมันยังมีอยู่แต่ว่าเรามองไม่เห็น ซ่อนไป อันนี้ก็ซ่อนไป ซ่อนได้ไหม อ๋อ มันติดบอกขนาดอยู่ เอาบอกขนาดออกไปก่อน หายไปก่อน ไม่ต้องคำสั่งไหนนะครับ หายไป เสร็จแล้วไปที่คำสั่ง center mark ตรงนี้ครับ center mark เราต้องสร้าง center mark ให้มัน จิ้มลงไปหนึ่งทีนี้ ก็จะมาแล้วลักษณะเป็นงานกลมนะครับ เป็น center mark แล้วก็ center line center line ครับ ชิ้นงานชิ้นนี้ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ มาแล้วครับ center line ก็จะมีเส้น center line ให้ อันนี้ผมขออนุญาตลบไป ไม่มาผมต้องการดึงออกมานะครับ เราสามารถแดกลากได้เลยนะครับ ดึงออกมา ให้มันเลยเส้นมานิดนึง ประมาณนี้ โชว์การแสดงผลให้มีเส้นปะ โชว์ไป นะครับ อันนี้ต้องการ center mark สร้าง center mark เข้าไป เพื่อได้ง่ายในการบอกขนาดนะครับ มีรูปไหนอีก หรือจะ ใช้ลูกกลิ้งนะครับ ย่อขยายได้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับผมเอาเมาส์มาใกล้แล้วก็ย่อขยายดู เส้นนี้ผมขออนุญาตหายไปซ่อนไปก่อน ซ่อนไป ซ่อนไป ทีนี้เราก็ทำการบอกขนาดนะครับ ไปที่ Smart Dimension คลิกที่จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางนี้กับศูนย์กลางของวงกลมนี้ นะครับ พยายามไม่ใช้ auto นะครับ วงกลมครึ่งวงกลมเนี่ยนะครับ ให้คลิกเอาซ้ายด้านในครับ ซ้ายหรือขวา ผมให้มาด้านนี้นะครับ 90 เสร็จแล้ว เส้น ด้านขอบแล้วก็ center ตัวนี้ ขึ้นไป 21 แล้วก็ R ด้านนี้ R6 ผมไม่ชอบหัวลูกศรแบบนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้มันชี้เข้าแบบนี้ R6 สังเกตว่าตัวหนังสือมันเด้งออกผมขยับตัวหนังสือเข้ามา ให้ใกล้นิดนึง นะครับ ให้ดูดินนิดนึง เสร็จแล้วใช้คำสั่ง hole call out ตัวนี้ครับ hole call out คลิกไปที่วงกลม เราจะบอกว่ามันจะบอกว่า diameter 15 to all แต่ว่ามันมี2รูนะครับ ผมก็จะ ให้มาเพิ่มตรงนี้นะครับ ช่อง dimension text 2 คูณก็เป็นตัว x ไปเลยนะครับ ผมง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ 2 คูณก็ เป็นตัว x ไปเลย เดี๋ยวผมเคาะนิดนึง เคาะนิดนึงแล้วก็ x แล้วก็เคาะ 2รู นะครับ ก็คือมี2รูนะครับ diameter เท่ากัน โอเค ออกจากคำสั่ง hole call out แต่ว่าหัวลูกศรผมไม่ชอบแบบนี้ ไปปรับใหม่ได้นะครับ ไปที่ leader ให้มันชี้แบบนี้เลยครับ ให้ชี้แบบนี้ เราปรับไปได้ ดูดิตรงนี้ก็จะสวยงามอีกแบบนึง มาที่ภาพ ด้านหน้า เราก็บอกขนาดไป Smart Dimension นะครับคำสั่งเดียวเลยครับ คลิก120 ขอบนี้นะครับแล้วก็ขอบด้านในแล้วก็ขอบด้านในตัวนี้ 60 นะครับ พยายามไม่ใช้ auto นะครับ auto แล้วก็ขอบสันขอบตรงนี้ 6 มิลอันนี้หัวลูกศรมันควรจะมองด้านนอกนะครับ ปรับได้นะครับ คลิกเอาซ้ายหรือขวา แล้วก็ใช้คำสั่ง R 16 แล้วก็คำสั่ง R เนี่ย16 แล้วก็ความสูงตรงนี้เป็น 10 มิล แล้วก็ จากขอบด้านนี้ถึงจุดศูนย์กลาง 105 อันนี้ 10 ผมขอปรับหน่อย หรือมันเป็นกระชั้นไปผมขอหัวลูกศรชี้เข้าแล้วกัน สมนิดนึงไม่สวยงาม ครับอนุโลมได้นะครับตามความเหมาะสม นี้ก็บอกขนาดไป R เท่ากับ30วงนอก R เท่ากับ35ด้านนี้30ด้านนี้ 33.5 อันนี้แบบของผมอาจจะมีปัญหานะครับผมเขียนไว้นานแล้ว อาจจะ ขนาดอาจจะไม่ถูกต้องตามในคลิปนะครับ 30อันนี้ก็3มิล เสร็จแล้วพับด้านหน้า นี้ก็เป็น 42 เสร็จแล้วจากขอบนี้ มาถึงขอบตรงนี้ 48ความหนาแท่งนี้ประมาณ6มิลอันนี้ผมขออนุญาตใช้ auto มือนะครับ บางอย่างก็ใช้ auto นะครับบางอย่างก็ใช้มือนะครับ ดุลยพินิจของเรานะครับ อันนี้ผมขอใช้คำสั่งสเก็ต นิดหนึ่ง ไม่ทราบว่าตรงนี้มาถึงตรงนี้ 26 ไม่น่าจะใช่จุดนี้นะ เพราะว่าในแบบมันประมาณ 20 นะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง point จุดมันไว้ ไม่ใช่จุดนี้นะครับ ประมาณตรงนี้ smart จุดนี้แล้วก็เส้นนี้20 พอดี โอเคครับนี่ก็คือจุดที่เราต้องการ ก็คือมันจะ slope มาถึงจุดนี้ครับ จุดตรงนี้ 20ตัวต่อไปข้างบน รูใน ผมขออนุญาตบอกแบบนี้แล้วกัน 12 นะครับ แล้วก็ ปรับหัวลูกศรให้เป็นชี้แบบนี้นะครับ 14 มันจะกระโดดไปนะครับ แล้วก็ขยับมานิดนึง ปรับให้สวยงาม 14 แล้วก็จาก ขอบนี้มาถึง center 42 แล้วก็ขอบนี้ 6 มิล ผมต้องการหัวศรชี้ออกนะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ประมาณนี้ครับ การบอกขนาด ก็ ไม่ได้ยากนะครับ ก็ลองไปทำกันดู ครับ ถ้ามีปัญหาก็ เข้าไปดูในคลิปได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ